สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ก็กลับมาพบกับพวกเรานะคะ แม่ลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้แสบพาทุกคนมาชมสวนสาธารณะนะคะ ในวันหยุดนะคะ ที่เบลเยียมนะคะสวนนี้มีขนาดที่กว้างมากเลยนะคะ ทุกคนต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ วันนี้แสบพาเด็กๆมาวิ่งเล่นนะคะ พอดีลูกสาวจะมาซ้อมวิ่งนะคะ นี่เลยนะคะก็เป็นด้านในนะคะที่แสบพาทุกคนมารับชมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแสบคิดว่าต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในสวนนี้จะสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนสีนะคะ ตรงนี้ที่แสบถ่ายให้ดูนี่คือเป็น Parc Cinquantenaire นะคะ ซึ่งเป็น parc ที่ขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเบลเยียมด้วยนะคะ หรือว่าจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าประตูเมืองนะคะ นี่ตรงนี้นะคะที่แสบอยู่ด้านล่างก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ ที่ให้รถวิ่งผ่านไปผ่านมาได้นะคะ แต่ตอนนี้แสบยืนอยู่ด้านบนนะคะ พื้นที่ด้านบนก็จะเป็นสวนกว้างมากเลยนะคะ ทุกคน สำหรับตรงนี้นะคะ อย่างที่แสบบอกไปนะคะ ก็ส่วนมากจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมนะคะ เก่าแก่ของเบลเยียมเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆวิ่งเล่นเหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคนพอดีลูกสาวไปซ้อมวิ่งมานะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมาอ้อนนะคะ ว่าอยากจะกินไอติมนะคะ เห็นรถไอติมแวบๆแล้วนะคะ มาอ้อนกันใหญ่เลย แม่ก็อดใจอ่อนไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องพาลูกๆไปซื้อนะคะ และนี่ก็เป็นรถไอติมนะคะ ที่เขาจะมาจอดประจำเลยนะคะ ตรงนี้ทุกวันเลยนะคะ ขายดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ลูกชายก็สั่งไอติมไป ลูกสาวสั่งไอติม และคุณแม่นะคะ ขอกินโกฟนะคะ นี่น่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีนะคะ แต่ก็ไม่ถือว่าร้อนจัดนะคะ ทุกคนนี่เด็กๆอร่อยกับไอติมกันใหญ่เลย เดี๋ยวตอนนี้คุณแม่ก็อยากจะชิมบ้างนะคะ เพราะว่าโกรฟนี่เป็นของคุณแม่เองนะคะ นี่ อร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนแสบชอบมากเลยร้านตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนดีกว่านะคะ ในช่วงระหว่างที่เดินก็ขอกินไปก่อนนะคะ ว่าหิวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ทุกคนนี่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วิวด้านหลังนี่สวยมากเลยนะคะ ทุกคน ถ้าเห็นของจริงจะสวยกว่านี้นะคะ นี่แสบถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เด็กๆก็นั่งกินไอติมกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปวิ่งกันมาเหนื่อยเลยนะคะ ขอรางวัลเป็นไอศครีมคนละ1แท่งนะคะ ส่วนลูกสาวจะได้เป็นน้ำแฟนต้านะคะ1กระป๋อง และนี่ก็เป็นกิจกรรมวันหยุดของแสบนะคะ ที่พาลูกๆออกมานอกบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าไม่พาออกมาแล้วบางทีเด็กๆก็จะเล่นเสียงดังในบ้านดูแต่ทีวีนะคะ แสบก็เลยพาลูกๆออกมา รับและสูดดมบรรยากาศนอกบ้านนะคะ นี่หยอกกันใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้แม่ก็กินใหญ่เลยนะคะ รู้นะว่ามีคนแอบถ่ายนะคะ นี่ลูกสาวแอบถ่ายอยู่นะคะ คุณแม่ก็ขอเข้ากล้องบ้างนิดนึง ตอนนี้นะคะพวกเราก็กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ คลิปนี้แสบก็พาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศสวนสาธารณะแถวๆบ้านนะคะ งดอาหาร 1 วันนะคะ วันนี้ก็มารับชมบรรยากาศดีๆที่เบลเยียมด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ